มะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะ ถือว่าเป็นหนึ่งในสามของมะเร็งสุดฮิตของในเมืองไทยนั่นเองนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยเกิดจากการที่เรารับประทานอาหารเข้าไปโดยที่เราไม่รู้ว่าสารอาหารที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ยอาจส่งผลทำให้เกิดมะเร็งได้นะคะ ดังนั้นเองเนี่ยค่ะอัตราการเกิดของมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบเลยว่าผู้หญิงและผู้ชายนะคะวัยตั้งแต่ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยสามารถเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ใกล้เคียงกันเลยค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีผลงานวิจัยนะคะที่ศึกษานะคะของ Nurse Health Study and the Health Professional Follow-up Study นะคะที่ศึกษาผู้หญิงและผู้ชายนะคะมากกว่า หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน คนค่ะพบว่าผู้หญิงและผู้ชายเหล่านั้นนะคะที่รับประทานแคลเซียมเป็นประจำนะสามารถลดอัตราการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ส่วนปลายได้ถึง สามสิบห้าถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ